สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่เราก็มาอยู่กับพี่ขุนนะคะ กับวันพักผ่อนของพี่ขุนนะคะ เล่นน้ำสบายใจเลย อยู่ทำดูทำดูทำอะไรอย่างนั้น เล่นน้ำตูมตามตูมตามเลยนะคะ ดูหน้า ดูทำหน้า แม่มาถ่ายผมผมก็อดสนุกสิครับ ตอนไม่ถ่ายนี้เล่น โอ้ แบบเล่นไม่สนใจโลกเลยค่ะพี่ขุน พอจับกล้องมาถ่ายปั๊บนิ่งเลย ยืน ยืนผึ่งหู เอาไงดีเนาะ โอ้ลื่น เล่นต่อเถอะลูก ไม่มีใครว่าหนู เนี่ยดูขานะคะ ไม่สนใจใครแล้วค่ะ ผมจะเล่นอย่างเดียว แช่ได้ครึ่งตัวนะคะ จริงถ้าเขาขยับไปเล่นฝั่งซ้ายมือเขาจะเล่นได้เต็มตัวนะคะ แต่เขาขยับมาฝั่งนี้ ถ้าเกิดเขาได้เล่นน้ำแบบนี้นะคะ ผิวหนังเขาจะสุขภาพดีมากเลยนะคะพี่ขุน อารมณ์ดีด้วยค่ะ มีความสุขครับ ดูค่ะ ขานขึ้นมาแล้ว ขานขึ้นมาแล้วค่ะ ดูทำดูทำ โอ้ ลุกแล้วค่ะ ขยับออกก่อนค่ะ พี่ขุนลุกแล้ว เล่นเลยค่ะ ไม่มีใครบ้าพี่ขุนนะคะ วันนี้เราพักเร็วหน่อยนะคะ พอดีควานบัสเดินทางนะคะ เดินทางมาถึงแล้ว เราก็เลยพักให้ทานข้าวนะ เพราะคุณลุงเขามาส่งด้วยนะคะ ทานข้าวทานน้ำกันก็เลยถือโอกาสพักเลย มาพักที่ตรงนี้พี่ขุนก็ได้เล่นน้ำสบายใจเลยครับ ถอย นี่ฮะ อายคุณแม่เหรอคะ อายแม่แม่เหรอลูก เล่นเลย ไม่มีใครว่าคุณหรอก เดี๋ยวยืน ตัวนี้ดำมากเลยค่ะ เล่นน้ำ ทั้งที่ไม่ค่อยได้ขัดนะคะ ไม่ค่อยได้เอาแปรงเอาอะไรขัดนะคะ แต่ว่าตัวดำ ช้างผิวดำเขาอาบน้ำเสร็จเดินเข้าหมู่บ้านใหม่ เขาบอกว่าเอาเอาสีย้อมให้ช้างแล้ว <laughs> ดูขา ขาหลังนะคะ เนี่ย เนี่ย ลื่นลื่นลื่น ลื่นเด้อลูกเด้อ เล่นต่อดีกว่าครับ เล่นไปเล่นมาก็บางทีเขาระวังระวังเขาคึกนะคะ <laughs> เนี่ยทำ ดู ความสุขของพี่ขุน คือการได้เล่นน้ำกับกิน <laughs> พี่ขุนไม่ขยับไปฝั่งนู้นลูก ฝั่งนู้นจะได้ลงเต็มตัวเลย ขอบคุณครับ อืมอืม อืม อืด อืม ทำทำอะไร เออดูทำดูทำดูทำ อืด ฮะ ต้องต้องคอยขยับออกนะคะ ดีนะคะไม่มีไม้ไม่มีอะไรนะคะ <laughs> ถ้ามีไม้บางทีโยนมาหาเราอีกนะคะ ช่วงกลางวันจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะจะเล่นมากกว่า ชอบเล่น เออ ใบไม้อะไรนี้ลูดทิ้งเล่นนะคะ หรือว่าเล่นอิ่มแล้วครับ อืม พี่ขุนจะไปไหนครับลูกเข้าร่มบ่ โยกโยกอ่ะโยก เข้าร่มแล้วค่ะ ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่พักน่ะผูกอ่ะเขาก็เล่นเล่นอย่างเดียวเลยค่ะ สงสัยเล่นเหนื่อยแล้วขอเข้าร่มก่อนแม่ ยืนโยกโยกอารมณ์ดีนะคะ นี่นะคะทีมงานของเรานะคะ ซักผ้า เก็บของคุณท้องอยู่ตรงนี้ คุณท้องอยู่ตรงต้นคูนนี้ครับแน่มาโชว์ตัวหน่อย ไม่ไม่ค่อยเดิน แล้วนะคะไม่ค่อยเดินแบบเดินไปเดินมาเริ่มเดินนิ่งๆแล้ว คุณทอง แต่ดีมากค่ะวันนี้ปีนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยหนาว ไม่ค่อยหนาวเหมือนทุกปีนะคะทุกปีนี้ก็คือ จะร้อนก็ประมาณปลายปลายกุมภานะคะเริ่มร้อนแต่อันนี้ ยังต้นต้นมกราอยู่เลยนะ ร้อนแล้วค่ะ ถ้าถ้าสมมุติว่าอากาศร้อนเร็วนะคะระยะเวลาการทัวร์ก็จะน้อยลงเนาะจะสั้นลงเพราะว่าช้างจะร้อนมาก คนก็ก็อยู่ไม่ได้บางทีร้อนแล้วก็เวลานอนนะคะช่วงพักอย่างนี้จะมีมดคันมดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอากาศเย็นหน่อยก็จะอยู่ทัวร์ได้นานนะคะระยะเวลาในการทัวร์นะคะของแต่ละปีก็จะยาวนานขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็ แล้วแต่เราด้วยนะคะ ก็รอดูกันติดตามกันตอนต่อไปนะคะว่า ช่วงช่วงที่เขาเริ่มทยอยกันกลับบ้านช่วงมีนานะคะปกติก็จะประมาณต้นมีนากลางมีนาก็แล้วแต่ ความสะดวกของทีมงานช้างแต่แต่ละเชือกนะคะ แต่ถ้าร้อนนี่จะได้กลับเร็วนะคะอากาศร้อน ต้องผูกช้างให้เล่นน้ำตลอดเลยนะคะ อากาศร้อนเวลาเราเข้าบ้านก็เข้าได้แป๊บเดียวนะคะบางทีเข้าตอนเช้า ตอนเช้าเจ็ดโมงใช่ไหมแปดโมงเก้าโมงเริ่มร้อนแล้วก็พักแล้วบางทีเข้าได้บ้านสองบ้านก็พักนะคะถ้าอากาศเย็นหน่อยถึงสิบโมงนี่ยังไม่ร้อนนะคะยังยังทัวร์ได้อยู่นะคะ แล้วอากาศร้อนช่วงช่วงช่วงบ่ายเนาะช่วงบ่ายก็สี่โมงไปหาห้าโมงถึงได้เข้าอย่างนี้ค่ะบางทีเข้าบ้านเดียวก็พักเลย ถ้าอากาศร้อนมากๆ โยกอารมณ์ดีค่ะ ก็เราก็มาถ่ายทอดนะคะ ช่วงพักกลางวันของพี่ขุนให้แม่ๆได้รับชมนะคะ ว่าเวลาพักกลางวันนะคะ บางทีก็อยู่ต้นไม้ถ้ามีสระน้ำเราก็จะผูกเขาให้ติดสระน้ำให้เขาได้เล่นบ้างได้ผ่อนคลายบ้างนะคะ ก็มาอัปเดตให้แม่ๆได้รับชมนะคะ ช่วงการมาทัวร์ของพวกเรานะคะ ในปี ในปีใหม่หกห้าเนาะต้องเรียกทัวร์ปีใหม่หกห้านะคะ เพราะปกติการทัวร์มันจะคาบเกี่ยวระหว่างปลายปีหกสี่กับหกห้าเราก็จะเรียกว่าทัวร์ ทัวร์ปีใหม่หกห้านะคะแม่ๆก็ก็จะได้รู้เนาะว่าทัวร์ปีใหม่หกห้านั่นก็คือเริ่มมาตั้งแต่ปลายปีหกสี่เข้าปีใหม่หกห้านะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่สองนะคะของการทัวร์ที่เราไลฟ์ YouTube ให้แม่ๆได้ชมด้วยเนาะจริงๆเรามาทัวร์ก็หลายปีแล้วนะคะแต่เราเริ่มไลฟ์ YouTube จริงๆก็ปีใหม่หกสี่นะคะก็คือทัวร์หกสามเข้าปีใหม่หกสี่นั่นเป็นการ ไลฟ์ YouTube ครั้งแรกอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองนะคะ ที่แม่ๆบางท่านก็ติดตามกันมาตั้งตั้งนานแล้วเนาะติดตามตั้งแต่ช่วง ช่วงที่เราเริ่มทัวร์กัน ที่เราได้ถ่ายให้เห็นนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากนะคะก็เดี๋ยวคลิปนี้ต่ายต้องขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะแม่ๆเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ